Birthday to you.
ร้องดิ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ไม่ต้องงง ไม่ต้องงง
Happy birthday to you ชมพู่ and พายุ โอเค
ชมพู่ and พายุอะไร ฮะ
ของขวัญวันเกิดอยู่ไหน
สายฟ้า and พายุ ค่ะต่อเป่าเอาพี่สายไม่เป่าเหรอ เอาอีก
อีกอันหนึ่งหรืออีกอันหนึ่ง
เนี่ยโอ้อ่าพายุพายุระวังระวัง โอ้ยโอ้ยโอเค
โอเค
เอากินเค้กกินเค้กตัวเองกินเค้กตัวเองนี่ตัวเองนะ
โอเค
ใครจะกินอันไหน
พี่พาชอบเหรอ
ชอบล้อรถ
ชอบล้อ
พาชอบวันนี้
อืมกินแต่ป้าย
แต่พาชอบวันนี้
เค้กทำมาไม่กิน
ของพวก
เรียกป้าป้ามัน
เบิร์ด
Day to you
เราไม่เจ็บไม่เราไม่เจ็บ อย่าเพิ่งร้องเราคนอื่น
อ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you
แม่ขามันหัก
Happy birthday Happy
โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็กินแล้วลูก
Happy birthday to
แม่กินตะโก แม่กินตะโกนได้ไหม
เป่าก่อนแล้วค่อยกินลูก
อ่ะแล้ว
เป่าก่อนแล้วค่อยกิน พี่สายฟ้าเป่าเลย
พี่เหรอลุกขึ้นมาเร็ว ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยลุกขึ้นมาเป่าเร็ว เร็ว อันไกลเนี่ย โอ้พายุแรงเยอะมาก พี่สายฟ้าเร็วครับพี่สายฟ้าเร็ว
เหลืออีกอันนึงเหลืออีกอันนึง
เร็ว ช่วยกัน โอเค
โอเค
พายุพายุ อยากดึงพายุออกมา
ครับ เดินมาให้เดินมา เดินมาเดินมา
อื
เดินมา เดินมาแล้วเดี๋ยวมาต่อคิว
มรักที่สุดครับ
ครับน่าที่สุดเลย ขอปาจุ๊บหน่อย
ยูนะมีแต่หลวดยังเหลืออยู่นิดนึง
อืม ไม่มีไม่มีอ่ะป้าป้าเพิ่งโกน
ยังเหลืออยู่
อ่าโอเคมีก็ได้ ขอบคุณแม่หน่อยเร็ว
แจกบุญแจกแม่
อื
มันเขินไหม
ม
คุณครับแม่
วันนี้ เขิน
ขอบคุณ
ครั
เนี่ย วันเนี้ยสี่ปีแล้ว
บ
แม่ให้พายุกับสายฟ้าเกิดมา รู้ไหมแม่เจ็บมากอ่ะ รู้ไหมลูกคุณหมอเขา
คุณหมอ.